ใช่ MU49 จะแพงกว่าเสียดายไม่ไม่ได้เอาตัวหกสองมาหกสองพอดีมันขายหมด
สวัสดีครับ
หกสองขายดี มาหาหา
ก็สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ เดี๋ยวเรามาดู MU หน่อยนะครับวันนี้
ทำไมมาดูใหญ่จัง
MU 57นะครับ รอไปอีกแบบนะครับ MU อย่างใหญ่เลยนะครับ โอ้เพลาล้อ มีอาจจะบีที่อาจจะบีด้วยนะครับ โอ้ย ตัวลากเทเลอร์นะครับ ขับ L40 มามาเจอรุ่น MU นี่ คนละเรื่องเลยนะครับ ตัวนั้นเล็กมากเลยครับ
อ่า
ตัวนี้มันจะเป็นรุ่นตระกูล MU นะครับผมรถมันจะแรงจะแรงอะครับรุ่นนี้มันจะแรง
มาดู MU 4 49
มันมันจะเหมาะกับพวกงานไร่ครับผม
อ๋อ งานไร่
งานไร่ใช่ครับ
จะจะแรงกว่า จะรู้สึกว่าใหญ่นะบึกบึนดีนะ ชอบไหมช่าง
ราคามันจะแพงกว่าตัว 50ไหมครับนี่
ใช่ครับแพงกว่า
แพงกว่านิดนึง
ใช่ครับแพงกว่านิดนึงครับ
แล้วก็สัดส่วนก็ใหญ่กว่านะครับ
ใช่ครับ มันจะเหมาะงานไร่นะ
แต่ แต่เครื่องตัวเดียวกันไหมครับ หรือใหญ่กว่าซีซีเยอะกว่าไหมครับ
อ่ามันมันมันก็มันจะแรงกว่าครับ ตัวตัวสี่เก้าใช่
ครับ
มันจะแรงกว่า
จะแรงกว่า
คือตัวเนี้ยมันจะเป็นตระกูลรุ่น MU ครับ
หรือว่า เขา
ถ้าถ้าเป็นตัวตัว L จะ
เขาแปะซิก แปะสติกเกอร์ผิดหรือเปล่านะครับ น่าจะแปะ
เก้าสี่เหรอ
ห้าศูนย์นะครับ แล้วก็เอาสี่เก้านี่ไปแปะไอตัวห้าสิบนะครับ
โอ้ไม่ได้ไม่ได้จอดเทียบกันเนาะ ดูตัวนั้นตัวนั้น
ครับดูจาก ดูห่างๆนี่
แล้วพวกเกียร์พวกอะไรก็เหมือนกันหมดใช่ไหมครับ
ตัวใหญ่เท่า หกสิบเลยนะครับนี่
อ่าไม่ครับตัวตัวเกียร์ของ MU49 มันจะไม่เหมือนกับตัวรุ่น L ครับผม
อ๋อ
ไม่เหมือนกันครับ
ไม่เหมือนกัน
เรื่องอะไร
อะไร
มีมีทุกชิ้นนะครับ
ใช่ครับมีทุกชิ้นตัวไหนไม่มีเราสั่งได้ครับ
ครับ
สั่งได้
สั่งโดยตรงเลยนะครับ
ใช่ครับเอาไปสั่งที่คูโบต้าเจริญชัยขุขันธ์ได้เลยนะ
ครับผม
ถ้าถ้าถ้าสมมติว่ามาดาวนี่ต้องอะไรยังไงบ้าง
ฟรีดาวน์เลยครับผม
ฟรีดาวช่างจัดเลยครับ
ฟรีดาวน์เลย
อีกแล้ว
สำหรับสำหรับน้องเอ็มพี่พี่ให้ฟรีดาวน์เลยนะ
โอ้ขอบคุณครับ
วันนี้ก็จะเอาหลายคันเลยนะ
สงสัยต้องเก็บเงินแล้ว
ระวังอิงด้วยพี่ผมผมให้ฟรีดาวฟรีดาวน์ด้วยระวังอิง
ฟรีดาวน์แต่สองงวดนี้ ไม่ฟรีไม่ฟรีนะครับส่งทุกงวดนะครับ
โอ้ต้องเก็บเงินแล้วเพื่อนๆแบบนี้นี่ต้องมีสักคันนะครับ
เดี๋ยว
โอ้เดี๋ยวพาดูรอบ
ให้พีเอ็มจัดไปสักคันนะครับ
สกาวหน้าเอาไปดันนะ
ดันดันดีครับ ตัวใหญ่
นะ
น้ำหนักได้นะครับ
มันมันหนักกว่าตัวธรรมดาเยอะไหมครับตัว L
ใช่ครับหนักหนักกว่าครับตัว
หนักกว่า
หนักกว่า
นี้หนักกว่า
ดู พื่อนนะเพื่อนดูนะครับผม
ถ้าลงน้ำจะไม่เหมาะนะพวกนี้
อ๋อ แต่ว่าเหมาะกับงานไร่เนาะ
เพราะว่าดอกดอกยางมันจะตื้นกว่ารุ่นที่ลงน้ำโดยตรงนะครับ
ใช่ครับงานไร่
เหมือนพวก L ห้าศูนย์สี่ศูนย์นะครับ
ตัวตัวนั้นเท่าไหร่ห้าเจ็ดเราบอกว่าให้เราไปดูห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดนะครับ
โอ้โหตัวนี้ใหญ่แล้วเพื่อนพามาดูห้าเจ็ดนะครับผม
เอา ดูตัวนี้ไปคร่าวๆนะครับ ก็เดินหน้าถอยหลัง ใต้พวงมาลัยเลยนะครับ
ใจครับ
การสับเกียร์นี่ใส่เกียร์ไหน ไถเกียร์สอง
เป็นอะไรบ้าง
ไถเกียร์หนึ่งก็เดินหน้าถอยหลัง
คูโบต้าเจริญชัยขุขันธ์นะครับผม
มือเดียวเลยนะครับใต้คอพวงมาลัยนะครับ
อ่าเลยจากโลตัสไปประมาณสี่กิโลตรงบ้านบิง
ก็ใครที่สนใจเดี๋ยวผมให้เอาเบอร์พี่ไว้เลยดีกว่า
เอา ห้าเจ็ดนะครับ
พี่พี่ผมผมสุริยะครับ เซลยะก็ได้ครับ
เอาเอาเบอร์พี่เขาไว้หน่อย
อยาก ขอเบอร์ด้วยครับ
เบอร์ศูนย์แปดห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งสองแปดสามหกครับ
ศูนย์แปดห้า ครับผมก็ฟังเอาตามนี้เลยครับ ผมถ้าฟังไม่ทันก็ไปรีเอานะครับผม
ฟังไม่ทันไปหาน้องเอ็มเลยครับผม
ครับผมก็
สาวๆนะครับ ไปหาพี่เอ็มเลยนะครับ
ก็ใครสนใจนะครับผมอยากสอบถามหรือว่าคุยรุ่นไหนก็สามารถ
เอา
โทรมาคุยกับพี่แกได้นะครับ เพราะว่าพี่แกเป็นเซลล์อยู่ที่เกียร์ speed แบบเวลาเราวิ่งตามทางแบบจะไป
อ๋อไม่ไม่
โอ้ ไม่มีไม่มีนะครับ
ไม่
ตัวนี้
เน้นความปลอดภัยเป็นหลัก
เดินหน้าถอยหลังกี่เกียร์นะครับ
อ่า ตัวนี้
รุ่นนี้
หน้าไม่หลัก
ห้าเจ็ดเกียร์หลักกี่กี่เกียร์ครับ
อ่าแปดแปดเกียร์เดินหน้า
แปดเกียร์เดินหน้า
แปดเกียร์ถอยหลัง
ผมขอขึ้นหน่อยนะครับผม
แปดเกียร์ถอยหลัง
ครับผม
มาระวังเดี๋ยวผมขึ้นไปก่อนนะครับเดี๋ยว
ก็รวมเป็น สิบ
สิบหก
อนาคตอาจจะ
สิบหกเกียร์
ครับผมสิบ
โว้ขับยังไงหมดนี่ ตั้งเกียร์ตั้งเยอะนะครับ
เบาะลมด้วยครับ ของระวังมีไหมครับ
มีครับลม
มีแต่
ลมร้อน
นี่นะเพื่อน
เอาให้พี่เอ็มลองดูสักหน่อยนะครับ
นี่ตัวนั้นอันนี้เกียร์
smart เลยนะครับ เพราะว่าหุ่นพี่เอ็มได้นะครับ ถ้าเอารุ่น MU นะครับเข้ากันเลยครับเข้ากันดีนะครับ
ใช่ครับเข้าเข้ากันเลยครับ เข้ากันเลยเข้ากันเลย ครับโอ้รู้สึกนั่งสบายนะหรือเปล่านี่เบาะลมนี่ผมชอบมากเลย
นิ่มเลย นิ่มนิ่มนะครับ มี แต่รุ่นนี้ต้องเหยียบ เหยียบคลัตช์ถึงเข้าเกียร์ได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไม่เหมือนรุ่นหกสองนะครับ
ใช่หกสองจะไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับถ้าเป็น
ตัวนั้นจะเบาแรงแล้วก็
เขาจะว่าผมดื้อไหมเนาะนี่
ไม่เหนื่อยด้วยนะครับ เข้าเกียร์โดย
โอ้ยใหญ่ดี
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ M MU เหมือนกันนะครับหกสองสี่ศูนย์
ครับ
หกสองสี่ศูนย์นะครับ
นั่งไว้ก่อนเพื่อนๆเดี๋ยวสาย
พอดีพอดีหมดก็เลยไม่ได้เอามา ก็เลยเอาตัวอ่า M หกศูนย์เข้ามาให้แทน
อ๋อ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่า
ใช่ครับ เป็นรุ่นเก่า
ตัวนี้
เป็น M หกศูนย์สี่ศูนย์
เอา ดูไปพลางๆนะครับ อ๋อ นี่นี่นี่นะครับ สี่สิบห้าปีนะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ เกียร์โบราณอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ตัวนี้เป็นเป็นตัว
เกียร์เหมือนพวกสี่ห้า
ใช่ครับ
อันนี้ก็ด้านหน้านะครับ แล้วก็อันนี้ก็ยกหางนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งโน้นนะครับ
ถ้าเทียบกันรู้สึกว่าตัวตัวรุ่นจะใหญ่กว่าเนอะ
หอม หอมสีเลยนะครับ
ใช่ครับตัวตัว MU57 จะใหญ่กว่าใหญ่กว่า
อ๋อ พวกรุ่น MU นี่เขาจะทำท่อมาให้เลยนะครับ เป็นพิเศษ
ตัวนี้ตัว M
อันนี้รุ่น M เฉยๆนะครับ ไม่ใช่ MU นะครับ
ตัวนี้ M60 จะเป็นรุ่นเก่า
อ๋อเนี่ยนะครับ มีถอยแล้วก็เตานะครับ ฝั่งนู้นก็ หรือเราขับคล้ายๆ พวกสี่ห้าไหมครับ การเข้าเกียร์
ใช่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 
อ๋ออันนี้ อันนี้เกียร์มันไม่มีเกียร์ตรงคอบอกมันเป็นเพราะอะไรมันเป็นยังไง
สมมติว่า ไม่ รุ่นรุ่นแรก น่าจะรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกของหกสิบนะครับ
อ๋อ
ถ้าเป็นหกสองมันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ
โอ้ผมเพิ่งรู้นะนี่
หกสองจะไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะหกสองเดินหน้าถอยหลัง
ครับ แต่ตัวนี้เป็นเกียร์
ไม่ต้องเหยียบคลัตช์
เกียร์สองชั้นไหมครับ เกียร์คลัตช์กับเกียร์ไอ้ไอ้คลัตช์สองชั้นไหมครับ
ใช่
มันจะแยกกันกับเกียร์ที่เราใส่กับเกียร์ตัวปั่นข้างหลัง
ใช่
อ๋อ ถ้าเป็นรุ่น M นี่จะเป็นอย่างนั้นทุกคัน
ครับ
แล้วก็ MU เหมือนกัน
ใช่
อ๋อ ถ้าเป็นรุ่น L นี่จะคลัตช์แผ่นเดียวนะครับ ใช้รวมกันได้หมด อืม แบบนี้นี่เองนะครับ
ขึ้นอีกหรือวะผมขอขึ้นบ้าง
เอาขึ้นอีกอีกแล้ว เดี๋ยวขึ้นเรื่อยๆนะครับ ให้มันติดสีกลับบ้านหน่อยนะครับ
เมื่อกี้วางลืม
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะพาน้องเอ็มไปชมทุกคันเลยอยู่ที่ที่ศูนย์
โอ้ยขอบคุณครับ
นี่นะครับ
โอ้โห
ใหญ่ ๆ เลยนะครับ ชุดท้าย
นั่งสบายมาก
สำหรับน้องเอ็ม สำหรับน้องเอ็มนะ
ขอบคุณครับ โอ้นั่งสบายมากเพื่อนๆโอ้แต่ว่ามันแตกต่างอยู่นะกับคัน
อืม
MU นะครับ
อันนี้อะไรช่วยกดกดหางหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
แตกต่างอยู่นะกับตัว MU แต่ว่าตัว MU เท่มากครับ
ตัวนี้ราคาเท่าไหร่นะครับจำได้ไหมครับ แน่ใจไหมครับ ตัวนี้ไม่แน่ใจนะครับ ว่าราคาสักเท่าไหร่นะครับ หรือจะถูกกว่า M หกสองนิดหน่อยมั้งครับ
เดี๋ยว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 ใครสนใจก็ทักมาเนี่ยทักมาได้ครับผม
เพราะว่าเป็นรุ่น ครับ ครับ ก็สนใจก็ตามเบอร์โทรพี่เลยนะครับ
ครับ
ฝากไว้อีกรอบนะครับ
อ่า ใช่ครับ ผมสุริยะครับ เบอร์โทร 0 8 5 7 1 2 8 3 6 ครับ อ่าคูโบต้าเจริญเจริญชัยสาขาขุขันธ์นะครับผม
ครับ
ตาเจริญชัยสาขาขุขันธ์
ก็ตามที่เบอร์พี่เซลให้เลยนะครับ
เซลยะครับผม
ครับผม
ใครสนใจนี่รีบติดต่อเลยนะครับ
รูปหล่อใจดีนะครับ เอาคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ด้วยนะครับคูปต้าเจริญชัยนะครับ
มีด้านนู้นด้วยนะ
มี มีมีโดรนด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูโดรนได้ไหมครับ
ดูไหม
ครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ.